เอาแล้วจมไม่เอา ทำอะไรลุงเขา อ๋อทำทำเมนสวัสดีครับตอนนี้อยู่ช่องแม็กคันเร่งจมนะครับ นี่ครับผม ต่อกันเลยครับ โอ้ทางเฉะอยู่นะเข้าได้ปะนี่ ทางโคตรเฉะนะครับดูทาง เข้าได้ไหมเอา ลุงลุงแกมาเจรจาครับ วนรถ เขาบอกว่าให้วนรถไปทางต้นโพนะครับแล้วก็หันหน้าอ้อมเมนมาฝั่งขวาอ้อมขวา ดูนะครับ อ๋อ อือหือ <laughs> อะไรแค่รอหน้านะ ดูครับ มาดูข้างหน้ากันดีกว่า เอาแล้วจมไม่เอา เขาทำอะไรลุง
เมนเมนเมน
อ๋อทำทำเมนเหรอ อ๋อ นี่ก็จะเอาหินมาลงนะครับ วนรอบเมนแล้วก็ถอยหลังไป โอ้เทไหนลุง ข้างในเลยเหรอครับ
ทางไหนถ้าเข้าไม่ได้ก็ เอาเอาหิน
โอ้ เข้าได้ปะ
ก่อนเรื่อยๆมาก่อน
แฉะ แฉะมาก
มาเลยอ่านอยู่
เข้าไม่รู้ว่าจะเข้าได้ปะครับแฉะมากเลยข้างในนะ
ใส่น้ำ
ฮะ
ใส่น้ำ
<laughs> แป๊บนึงนะ เราไปดูข้างหลังกัน มาครับดู ดูครับ อ๋อได้แล้ว เข้าได้ไหมทางเฉะมากเลย
ทางทางไหนทางคุณบอก
เข้าในเลยเข้าป่ะ
รอเบิ่งข้างก่อนครับ
ดูทางก่อนเข้าได้เปล่า มันแฉะอยู่นะ ลองลงมาดูทางเลย
นี่เราก็จะหลายอยู่เลย
ต้องเข้าไปเคลียร์เข้าไปถามทางว่ามาดูทางว่าจะเข้าได้นะครับ ต่อมาเข้าได้ไหม เอาได้อยู่เอาลองดูมา ลองดูครับ เดี๋ยวมาทางนี้ เอาลองดูครับ มันจะเข้าได้เปล่า กับวิกเตอร์สามสี่สี่ ของแม็กกะเล็กจมนะครับ เฮ้ย เอาแล้ว งานมาแล้วเฮ้ยไปได้วะ โอเค ยกเลยครับยกเลย อันนี้รถหนักน้องนี่ รถรถเบาออกไม่ออกได้ไหมเอา ก็ดำแล้วครับผม โอ้โห เอาเรื่องเอาเรื่อง นี่นะครับผม เสร็จงานเป็นที่เรียบร้อย เอ้ยฟรีป่ะฟรีป่ะ <laughs> ถ้ารถเบานี่ถ้ามันดินเฉยๆมันออกไม่ได้นะครับ เนี่ยมันจะฟรี เอาแล้ว ได้อยู่มั้งได้อยู่ครับได้ได้ได้ เราจะปิด เสร็จแล้วครับผม ไปดู ก็ เช็คบินหรือเปล่า เออเปื้อนอีกแล้ว
มั่วมึง
มาทีโพด มาเดินทีโพด
เอาไปมันเหมือนไฟ นะครับ โอ้ยติ๊กเกอร์มันก็ รอบหน้าแล้ว
ไอ้แม็กเท่าไหร่นะถ่ายมันเมื่อกี้
ผมบินที่ถือเมื่อกี้อยู่ไหน
อยู่
นี่
เอาบินให้ให้กัน
เราขึ้นมาไว้เอาไปเอาไว้แล้ว
นะครับ
หกร้อยห้าสิบสี่
ครับผม ก็ได้เวลากลับแล้วกลับบ้านดีกว่าไปล้างรถอีก
ใช่
เป็นไงบ้างครับแม็คคันเร่งจม เจ้าของช่องแม็คคันเร่งจมครับผม
ดังไหนวะเก่าเนี่ย
คิดว่าจะติดแล้วเมื่อกี้นี่เกือบแล้วอะไรเงย
ไปที่ดอก
เออ
มันแข็งพื้นล่างไง
พื้นพื้นพื้นมันแข็งเนาะมันก็เลยไม่ติด โอ้ถ้าถ้าพื้นมันยมยบจังเลยเนาะ เงยช็อตเด็ดเลยแหละฟรีกระจุยกระจายเลย อันนี้เราก็ จะกลับบ้านนะครับผม กลับบ้านแล้วโอ้โห เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ยืนถ่ายเลยสุดยอด <laughs> ดูทางเข้ามาครับโอ้โห
นี่
โคตรสุดเลย มุ่นนะมุ่นนะฟรีไหมอะ รอฟรีปะ นะดูล้อ เห็นปะ <laughs> ฟรีครับฟรี ฟรีนะเพราะว่ามันแชร์เนาะยังว่าเลยหน้าฝน แล้วทางเข้าเขาแคบเลยเนาะ
แคบแคบเลงกัน
วันนั้นเอาลูกมาเข้าได้ไงปะ
เออ
ไม่อย่างเทพ โอ้ถ้าเอาลูกมาก็จะถอยยากกันนี่เนาะ เฮ้ย ระดับไหนนี่ โอ้โห
แรงนะ
เบาเพื่อนเบา ในวัดเพื่อนในวัดในวัดพระนี้จะสึกหมดแล้วเนี่ย <laughs> ลองดู
ไม่ลองดู
ระดับเก่านะครับ อันนี้เปิดกีนี่เก่าเลยนี่
ดาวเลย
โอ้สายระดับเก่าแล้ว
ลองดู
พุ่งพุ่งเขาบอกความ พุ่งเลย
ลองอินโนบอก
ฮะ
ลองอินโนบอก
กล่องอินโดบ็อกติดตั้งโดย
ตั้งเอี่ยว
ช่างเอี่ยวนี่ช่างเอี่ยวลั่นทุ่งนะครับโอ้สุดยอดเลยครับ
พูดหยอกเล่นเอ้ยรถติดป่ะ
เฮ้ยติดไหม ไม่ติด
อ้าวแล้วเอารถไถดึงอะไรนะ
ไม่ได้ดึงเขาจะมา มาคาราโอเกะเปล่า
วะ
ไม่ติดไม่ติด
เออไม่ติดเอามาลากอะไร
เขาขับมาจากนาเปล่า
อืมอาสิบล้อกูดึงก็ได้ดอกเว้ย
เอาแบบกันกันชน
อืม
ลุ้นมุน เฮ้ยโล่งดิ test test นะ test นี่ ว้า
เพราะว่ามันก็ตามตีนดีอยู่
เนาะ ก็พวกกล้องนี่มันมันเห็นได้ชัดเลยนะถ้าติดตั้งมานี่ใช่ไหมเห็น
อืม อืม
ต่างจากเดิมแบบรู้เลยว่าว่ามาเพิ่มขึ้นแน่นอน
ใช่ ออกสองเลย
ออกสองครับอืม ไม่มีลูกครับสบาย
มืดไหม
มืดเลย อ่าดูดูห้ามลอกเลียนแบบนะครับ <laughs> เออ เบาไหมเอาสับเกียร์เบาไหมเอา โอ้ โอ้อย่างไร โอ
สอง้สี่เลย
โดนเลยครับสองสองสี่เลยนะ โอ้ โคตรแรงนะครับ อันนี้ขึ้นเนินด้วยนะนี่
อืมดำเนิน
โอ้โคตรแรงครับ ดูว่าข้างนอกกับข้างในนี่ต่างกันเด้อ ข้างนอกนี่แรงเด้อลมนี่
ชิวครับ
อยากด่าด่าเลย
ได้เลยครับ แล้วตีครับช่องผมนี่ สาระไม่ค่อยมีนะสาระอย่างเดียว
เท่าแกน้อยหรือเปล่า
หยอกหยอกนะ
นี่โฆษณาให้เขาอีก อ๋อสำหรับวันนี้ก็ ฝากช่องแม็กคันเร่งจมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากช่องผมด้วยนะอ่าเซฟตี้รถซิ่งกับวัยรุ่นจอยไดนะครับ อันนี้ก็สาว
หมดอารมณ์
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูสาว
สาวอะไรคนแก่นะ
ใช่ไหม
ใช่
ใช่ป่าวคนแก่ป่าว
คนแก่ครับผม
เฮ้ยแก่บ้าอะไรไม่ใช่พอพอพอนอกเรื่องแล้ว
นิดๆดิใช่ นอกเรื่องครับตอนนี้อ่ะจะไปแล้วก็หยอกๆไปเรื่อยนะครับ
อ่าปิดเลยปิดคลิปเลย
ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับสวัสดีครับผม